สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระผงหลวงพ่อเกษมเขมโก ออกวัดพลับพลา จังหวัดนนทบุรี สร้างในปีพุทธศักราช 2517 เรามาดูรายละเอียดของ พระผงรุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับ เราดูที่รูปแบบพิมพ์ ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ความคมชัดของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าหลวงพ่อเกษม เราจะเห็นเปลือกตา ทั้งสองข้างที่เปิดอยู่ ด้านใน ให้เราสังเกต จะมีเม็ดตาอยู่ด้านในสองข้าง เม็ดตาจะดวงเล็ก นูน คมมาก เปลือกตาบนจะปิ้นขึ้น คมมาก ช่วงระหว่างโหนกคิ้วด้านบน คิ้ว จะโก่ง ลักษณะเหมือน สามเหลี่ยม ช่วงบนศีรษะ รอยหน้าผากเราจะเห็นรอยเหี่ยวย่นเล็กน้อย มิติของศีรษะ ช่วงด้านหน้า ด้านข้าง เป็นมิติไต่ระดับลงมา เราจะเห็น เว้าลึกช่วงข้างขมับ ใบหูจะกางและเป็นสันขึ้นให้เราเอียงดูเล็กน้อยด้านขวามือ ช่วงใบหูด้านบน เป็นชั้น จมูกจะเรียวยาวสวยได้รูป นูนเด่น ร่องแก้มร่องปาก กดได้สวยงามและคมเรียวเล็ก ช่วงระดับคอ เราจะเห็นลูกกระเดือก สังกติที่พาดยาวมาจะเป็นเส้น เป็นมิติ ริ้วจีวรจะเป็นกลีบสวยได้รูปจนถึงซอกรักแร้ จะเว้าลึก ช่วงไหปลาร้าจะนูนเด่น ไล่ระดับคอเอียงจนถึงลาดหัวไหล่ ลำแขนจะดูเป็นมิติ ร่องแขน ตรงกลางจะยุบลงไป มือหน้าตัก การประสานจะได้รูปดูเป็นธรรมชาติ และสวยงาม ช่วงระดับหัวเข่า จะเสมอกันทั้งสองข้าง รายละเอียดเราจะเห็น ริ้วจีวรห่มคลุม เป็นมิติเป็นรอน ความคมชัด ในเนื้อหา อักษร จะนูน เส้นคม ให้เราสังเกตช่วงบริเวณหอหีบ ลอลิง จะมีอักษรเป็นร่อง จุดตรงลอลิงจะเห็นเป็นร่องสองชั้นได้ชัด วอแหวนก็เช่นกัน จะเป็นเส้นซ้อน ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังกันครับ เริ่มจากด้านหลังการกดพิมพ์ ขอบพิมพ์ จะมีปิ้นขึ้น อักษรอักขระยันต์จะนูนเด่นเป็นแท่งคมชัด ให้เราสังเกต จุดนี้อักษรอักขระตัวนี้ให้เราเอียงขึ้นเล็กน้อยเราจะเห็นเป็นรอนชั้นสองเส้น จะคมมาก ช่วงคำว่าลำปาง ดูตรงที่ปอปา ข้างบนจะมีเส้นนูนเกินเกิดจากแม่บล็อกแม่พิมพ์ในเส้น เส้นจะแตก ปลายหางปอปา ต่อจากนั้นเรามาดูขอบข้างของบล็อก เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบนก่อน ขอบข้างจะหนา ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้าย เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านซ้าย เริ่มจากด้านบน เนื้อหาจะเป็นผงอิทิเจปัทมังตีสิงเหมหาราชผงพุทธคุณ ผงว่านเกสร ผงหน้าโบสถ์ ผงในพระบูชา ผงวิเศษของหลวงพ่อเกษม พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมอุดมโชคลาภเกื้อหนุนดวงชะตาและ